สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ไชน่าทาวน์อ่าเนาะสาวจีนระยองจะพาชมเมืองนะคะอ่า
นี่ฮาว
<laughs> นี่ฮาว ให้ดูให้ฟังเป็นเสียงคนจีนนะคะห้ามฟังเป็นเสียงคนไทยนะคะ <laughs>
วันนี้วันนี้มา ในเมืองของ ของเรา
อ่าฟังเอาใหม่
อ่า ในเมืองของเรานะเมืองของเรานี่ก็คือที่อาที่ใกล้อ่ะเมืองที่ใกล้อ่ะ อ่า
ตอนนี้อยู่สถานีรถไฟนะคะรถ
อันนี้อันนี้สถานีรถบัสนะคะ อันนี้คือสถานีรถบัส
อ่าฮะ
สถานีรถบัส
รถบัส
อืม ของของหมู่บ้านเราก็จะอยู่ริมสุดสิบสอง
แปด เบอร์แปด
เบอร์แปดเหรอ
อย่า
อ่ะลูกมันพาฉันไปสุดท้ายทุกทีเลย
สิบสองนี่หนึ่งหกเออใช่ใช่
เอออ่ะฉันขึ้นตรงนั้นประจำ
ขับเรียนหนึ่งหก
ส่วนอันนี้อ่ารถไฟ รถไฟนี่ จะไปไหนอ่ะ ไปฝรั่งเศสไปเยอรมันไปอังกฤษอ่าไปอังกฤษต้องไปต่อยูโรสตาร์
อ่าฮะ
ที่บรัสเซล
ใช่สถานีใหญ่นะคะสถานีใหญ่เลเวน
ใช่ ใช่ อันนี้อันนี้คือลงไปใต้ดินแล้วก็นี่นะคะตรงนี้
อ่า เมืองเล็กเนาะ
อืม
เมืองเลเวนนะคะ
เอ่อเป็นเมืองแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งของรองจากบรัสเซล
อ่าฮะ
ค่ะ
เป็นเมืองสำคัญของ
บ้านเราก็เหมือนบางอย่างของพี่ก็ในตัวจังหวัดระยอง
อ่าฮะ
อ่าใช่อย่างของน้องจ๋านี่ที่ไหน
อ่าฮะ เพชรบูรณ์เนี่ย
อ่าเออใช่
ไม่รู้
เห็นไหมอันนี้คือ
โอ้ย
อันนี้คือ station นะคะ คือเวลาเราจะซื้อตั๋วรถไฟ เราซื้อตั๋วรถไฟขึ้นรถไฟเราก็ต้องเห็นไหมนั่นนั่นนั่นคือรถไฟจอดแล้ว
อันนี้ที่ ซื้อตั๋ว
ข้างในเนี่ยคือซื้อตั๋ว
เออเราต้องมาสังเกตนะพี่น้อยจะโผล่มาด้านนึงหรือว่าโผล่มาด้านนี้นะคะ
อ่าคือนัดเพื่อนไว้ ที่สถานีรถไฟอันนี้เขาเรียกอะไรเจอ เอ่อเจอกันที่สถานีรถไฟนัดแฟนไว้ใช่ไหมอ่า
ป้าย
<laughs> แล้วก็ในในในยุโรปนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน เขาจะมีไอเนี่ย
อ่าฮะอันนี้เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์ชัยถ้าบ้านเราเนาะ
<laughs>
บ้านเราเรียกว่าอนุสาวรีย์
ใช่แล้วแล้ว
ผู้เสียสละ
พี่นะเป็นคนที่จำชื่อหรือจำสถานที่ไม่ค่อยได้เวลาพี่ไปไหนอ่ะพี่จะจำไอเนี้ย
อ่าฮะ ในในในเมืองบรัสเซลก็เหมือนกันเนาะ
อ่าอย่างอย่างอย่างอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะมีพี่ก็จะเรียกมันว่าไอ้แมลงวัน
อ่าฮะ
ไอ้ไม้จิ้มฟันเสียบไม้แมลงวัน
เออเอาค่อยทีแรกค่อยว่าเมงคับนั่นน่ะ
คือมันจะเป็นแหลมๆเอาพี่คิดพี่ว่างั้นแล้วเวลาไปลอนดอนอ่ะมันก็จะมีไอ้อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะ
แต่
แต่ว่ามันจะผิดกันนิดนึง
อ่าฮะ
เราจะจำว่าเออเฮ้ยอนุสาวรีย์อันนี้ลักษณะเป็นยังไงเออไก่ใกล้ที่เราอยู่อ่ะมันเป็นยังไงพี่จะจำไอ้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 เสาแหลมๆเนี่ย
อ่าฮะ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์
มีทุกเมือง <laughs>
สัญลักษณ์ของประเทศ
ใช่
อืมอืมอืม
เวเวลาไปไปเที่ยวต่างประเทศนะ
อ่าฮะ
จำอย่างอื่นไม่ค่อยได้กรุณาจำไอ้เนี่ย
พี่ พี่ปองเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเขาจะเอ่อเขาจะเห็นพี่ปองเสร็จแล้วเขาจะหนีห่าวใส่พี่ปอง
นีฮาว อ่า ฟิลิปปินส์นี่ก็ นะฟิลิปปินส์พูดไม่ได้ค่ะ อ่าคนจีนนี่เห็นเรานี่ก็
อือฮึ
นี่เฮา
ครั้งแรกไปกับยายจ๋าในเมืองนะ ไปเจอคนจีนเดินร่วมไปกับเขา เขานึกว่าเป็น tourist เฉยเลย
<laughs> ดีไงคนไทยไม่กล้าทักคนไทยเขาไม่กล้าทักพี่ โอเค อาจจะนั่งแท็กซี่ไหมคะนี่คือแท็กซี่
อ๋อแท็กซี่นะ แค่ถึงบ้านเรานะแปดสิบยูโรนะ
อ่า อืม
จะบอกซะไม่ถูกเลยนะคะ
เฮ้ยแต่ยี่ห้อนั้นมันโคตรเท่เลยนั่นน่ะ
ใช่ไหมเหมือนตำรวจเลย้
โอ นี่แท็กซี่เหรอ
ที่ละมั้ง
อืมคันหนึ่งกี่ล้านวะนั่นน่ะ
อย่าลืมนะ พวกนี้เขาไม่ได้ทำแท็กซี่อย่างเดียวนะ เวลาว่างเขาเท่านั้นนะงานพิเศษ
โอ้โหรถโคตรรถรถแบบเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเอ่อพอร์ชอืม
ว่าไปวันนี้การนัดแล้วไม่มีการติดต่อกันได้
กัน
ถ้าแกโผล่ด้านนี้ หรือแกโผล่ด้านล่าง
อ่ากาแฟไหม
เออฮะ
ฝนไม่ตกแต่ว่ามีลมมันก็เลยเย็น
เนาะอากาศดีนะวันนี้
เย็นอืม แล้วเราจะยืนกันอยู่ตรงนี้เหรอ
จะเดินไปทางไหน อ่าอ่าอ่ายังมีเวลาอยู่นะคะ
อ่า
เพิ่งจะสิบเอ็ดโมง เพิ่งจะสิบเอ็ดโมง เนาะ เอา <laughs> จ่อใส่หน้า โอเค มาเดินเล่นกันนะคะ ชมเมืองเนาะ
ตั้งแต่โควิดเนี่ยเมืองค่อนข้างจะ
เงียบ
เอ่อเงียบเหงา
เออ
ถึงว่าธุรกิจร้านค้าจะแย่ พัก พักปรับปรุงกันก็เยอะ
อืม
เพราะว่าคนน้อยมาก อย่างว่าแหละงานมันก็น้อยเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีเงินมันก็จะมาเอ่อซื้อเนี่ยมันก็น้อยอะนะ
ใช่ อือฮึ
พี่พี่นะเป็นคนชอบอย่างหนึ่งชอบ
ชอบอะไร
ชอบสถานีรถไฟอะ ที่เมืองไทยเขาก็จะเป็นคล้ายๆกันใช่ปะ
เออ อือฮะ อือฮะ
เพราะว่ามันแลดูสวยนะ
สวยหรู แล้วข้างในก็หรูด้วยนะ
ใช่มันแลเป็นตึกที่แบบ
อือฮึ
สวยอ่ะ
อืม เพราะว่ายิ่งยิ่งอันทเวอร์เปินเนาะ โอ้โห สถานีเขานี่
อืม ใช่
แบบเลิศมาก
สวยมาก
ทุกประเทศเลยนะ ที่สถานีใหญ่อะนะ มันเป็นภาพ
แล้วเขาจะทำ แบบเนี่ยถึงจะไม่เหมือนกันทีเดียวแต่ว่าเอ่อ จะคล้ายกันมันเหมือนกับเอ่อ สมัยก่อนเนาะ
อ่าฮะ
สมัยก่อน ที่ชอบ
นะ เอาจริงนะ ถ้าเรามองเผินๆข้างนอกเนี่ย ตึกเขาก็ไม่ได้สวยงามอะไร เพราะมันเป็นตึกเก่าแล้วเนาะ แต่พอมาดูในวิดีโอเนี่ยเขาจะสวยมาก เออ เป็นเมืองยักษ์เมืองโบราณไป
อืม
อ่าฮะ อ่า บรรยากาศเราไปนั่งกาแฟก่อนไหมอะ ยังมีเวลาอยู่
ถ้าถ้านั่งกาแฟเสียตังค์นะ
ไม่เป็นไร
ต้องสั่งดื่มแต่ถ้านั่งข้างนอกเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่อันนี้เป็นเป็นอะไร
ดื่ม <laughs>
อ่าดูนี่ อันนี้เป็นอะไร
สัญลักษณ์ ลบ
อันนี้เป็นทหาร ปกป้องประเทศ
สัญลักษณ์นะคะ
อ่า อันนี้ เป็น อ่า
แม่ครัวเปล่า เห็นไหมเนี่ยมันมีตะกร้า
ผู้ปกป้องท้องของทหาร
อ่า
แม่ครัว
แม่ครัวใช่ เพราะมองเห็นมันเป็น
อันอันนี้จะต้องเขาจะปกป้องท้องของทหาร
ลากอาหารนะ
ใช่ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ทหารม้า
อ่าโหนะคะ อันนี้พูดแปลแบบไทยๆนะคะ อันนี้ทหารม้า เพราะมีรูปม้า ภาคภาคแบบตรงตัวเลย
เอ้าก็ทหารม้าไงเราเราจะไปพูดแบบไหนอะ
เพราะว่าเขาขี่ม้ามา <laughs>
ทหารทหารฮอป ทหารม้าแล้วก็อันนี้ก็ มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้มันต้องมีแม่ครัว
อ่าฮะอันนี้
ใช่ปะ
อันนี้ไอใช่อาหารเนี่ย
ฝ่ายฝ่ายฝ่ายอาหาร ถ้าไม่มีอาหารทหารก็ตาย
อ่าฮะ อืม อันนี้ยาวไปจนสุดโบสถ์นะคะ เนาะนี่ นางเอกของเรื่อง
รอพี่เขาแล้วพี่เขาจะมาตรงไหน
นั่นน่ะสิ มาดูกันวันนี้มาลุ้นกัน
ดอกไม้สวยนะจัดดอกไม้สวยนะ
นะคะ เนี่ย อือฮึอันนี้ถนนจะยาวไปจนถึงโบสถ์นะฮะ
ตรงนี้คือช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งสายสายที่หนึ่งปะ
ใช่
อันนี้สายที่หนึ่ง
อันนี้สายต้นสายรถผ่าน สายด้านล่าง ด้านนู้นไม่มี
ตรงนั้นไม่มีนะตรงตรงนั้นเหรอ
ด้านนี้อย่าด้านนู้น ด้านนู้นนะคะ
เมืองเนี้ยเป็นเมืองที่จะว่าใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่ เราเล็กกว่าอันทเวิร์ป
อ่าฮะเล็กกว่าอันทเวร์เปน
เล็ก กว่าบรุสเซลเพราะบรุสเซลมันเป็นเมืองหลวงของเบลเยียมมันใหญ่มาก
อ่าฮะ อากาศเริ่มดีเดี๋ยวเราไปเดินเบอร์เซลกันเนาะ
อืม แล้วก็มีอีกหลายเมืองนะก็คือแต่ว่า เบลเยียม จังหวัดน้อย กว่าไทยเยอะมาก
เป็นเมืองเล็กอือหือเป็นเมืองเล็กพูดถึงเป็นประเทศเล็กๆนะ
เล็กๆเปรียบเทียบก็เกือบจะเท่ากับกรุงเทพปะ
เออ เออประมาณนั้นเลยนะคะ
เส้นผ่าศูนย์สูตรนี่ของเบลเยียมเนี่ยเหนือจดใต้อ่ะสามชั่วโมง
อ่าใช่ไหมโอ้รู้จริงนะเนี่ยยายจ๋าไม่รู้เรื่องอันเนี้ย
อืม อ่ะ อันนี้นั่งนั่งมาแล้ว
นั่งมาแล้วใช่ไหม
นั่งไปนั่งมาหาเบลเยียมนี่มันแค่นี้เหรอวะ <laughs> อีกฟากหนึ่งไปทะเลเพราะทะเลมันก็สุดแล้ว
เออ ใช่ใช่จากบ้านเราไปฮอลแลนด์ก็สองชั่วโมงไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงอืม
อย่างไปเยอรมันก็ไม่ถึงสองชั่วโมงถ้าเป็นติดเขตด้านเนี้ย
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเส้นเขาเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์สูตรก็คือแบ่งแบ่งอย่างเงี้ยแต่เราราวสามชั่วโมงเท่านั้น
ใช่ไหม อ่า อ่าเลเวลเรานี่อำเภอใหญ่จะอยู่ตรงนั้นเนาะอำเภอที่มาทำใบเกิดคัดลอกใบเกิดที่เกิดในเมืองอ่ะ จะอยู่ตรงนั้น
อ่าอ่าตึกเขาเรียกตึกอะไรนะตึก
ตึกตึก อำเภอเขมรตัน เออฮะ
กระทรวงการต่างประเทศก็จะอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่
ที่จำได้ว่าเราเอา
กระทรวงการต่างประเทศในเลเว่นไม่มีอ่ะต้องเข้าบรัสเซล
อย่าไม่ใช่ศาลศาลที่พูดผิด
อ่าศาลนี่
ศาล
น่าจะตรงนั้นนั่นนั่นแหละ
เออเพราะว่าพี่มาติดต่อจะขอเรื่องบุตรบุญธรรมเอาลูกเอาลูกของเรามาเป็นบุตรบุญธรรม
ใช่ เออ เออเดี๋ยวมาพูดเรื่องบุตรบุญธรรมหน่อยดิ เออเมื่อคืนเนี่ยมีคำถามมาแต่พี่อเมริกาได้ได้น้องของน้องสายทิพย์
อืม
ตอบแล้วเนาะเอาเดี๋ยวไว้ต่อเป็นเรื่องราวนะคะเพราะว่าพี่ปองเนี่ยจะวางแผน อ่าเอาหลานน้อยมา
คนแรก อืม
เดี๋ยวไปต่ออีกอันนึงเนาะชมวิดีโอบรรยากาศวันนี้ก็อ่ะลาหน่อยสิ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
<laughs> เอาง่ายๆบอกลาหน่อยสิเจอกันใหม่นะคะว่าสัน
เรายังไม่ได้ลาไปจากจอนี้เรายังอยู่กันอีกนาน
<laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ร้อนหนาว
แบ๊ะ อากาศหนาวๆ
สู้ ในใน บอกว่า ไปหาร้านกาแฟ มาหนาวด้วยกัน
มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะสวัสดีค่ะเชฟ สวัสดีครับ
เชฟ
เชฟใหญ่ทั้งเชฟใหญ่เชฟน้อยเลยนะคะ
เชฟใหญ่เชฟน้อย พูดผิดแล้วอันนี้ต้องเชฟใหญ่แล้วอันนี้เชฟน้อย
ใช่ไหม เชฟแรงเนาะ เชฟใหญ่แต่แรงน้อยเชฟน้อยแต่แรงเยอะเอ้ย
ไม่มีขาดแล้ว
คิดถึงก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้เข้ามาในเมืองหลายเดือนแล้วนะอืมเดินรักษาสุขภาพอยู่เนี่ย อืมนี่คือก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเบลเยียม
ร้านเนี้ยการันตีได้เลย
ใช
ถ้าคิดถึงเมืองไทยต้องกินร้านนี้
่ อ่ารุ่นบุกเบิก
ใช่ถ้าใครมาแล้ววิ่งมาร้านนี้เลยเลยนะชื่อร้านอะไรไม่ทราบ
อ่า นี่ถ้าเข้าช้าอดนะจะบอกให้ นี
มาแค่วันศุกร์แล้ว
่
ขายมือเป็นระวิงเลย
ลวกเส้นไม่ทันนะคะ อืม
ต้มยำก็อร่อยนะร้านเนี้ย
เอาต้มยำ อืม อันนี้อันนี้ต้มยำใช่ไหม สีสันโอ้ย ดูสีสันนะคะพี่น้องค่ะ ก๋วยเตี๋ยวจากเบลเยียม
หนูเอาหนูเอาเส้นหมี่นะคะเนื้อเปื่อยอ่ะ
มีหมี่ด้วยเหรอ
นี่ไง
อ่ะมีหมี่ด้วย อือฮะ อืม นี่เลยมือเป็นวิน ใครมาช้าอดนะคะ
แข่งกับเวลาหน่อยร้านเนี้ย